เปิดโฉมหน้าหนุ่มรุ่นน้องดาราดังบุคคลสำคัญที่แจกของชำร่วยในงานพ่อแอฟ นับว่าผ่านพ้นไปแล้วสำหรับพิธีฌาปนกิจคุณพ่ออนุสรณ์คุณพ่อของนางเอกสาวแอฟทักษอรภักดิ์สุขเจริญ ซึ่งบรรยากาศวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่วัดท่าทอง บรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้า โดยพิธีฌาปนกิจวันสุดท้ายภายในงานนั้นได้มีญาติผู้ใหญ่และพี่น้องในวงการบันเทิงมาร่วมส่งคุณพ่ออนุสรณ์อย่างมากมาย อาทิ หม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล คุณปู่ไพวงษ์ ทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกล นิดอรพันธ์ คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทย ภูผาเตชะณรงค์ หมวดอ๋อ มดดำคชภา หมอช้างทศพร และนนกุลชานนท์ และอื่นๆอีกมากมาย ที่ได้มาร่วมไว้อาลัยครั้งสุดท้าย วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดโฉมหน้าหนุ่มรุ่นน้องดาราดัง บุคคลสำคัญที่แจกของชำร่วยในงานฌาปนกิจคุณพ่อของแอฟทักษอร โดยหนุ่มคนนั้นก็คือตีธนพลนั่นเอง ซึ่งทราบกันดีว่าหนุ่มตีธนพลนั้นก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นน้องคนสนิทของแอฟทักษอรด้วยเช่นกัน ซึ่งเขานั้นก็ได้มาร่วมงานถึงสองวัน และก็แจกหนังสือของที่ระลึกให้กับแขกในวันฌาปนกิจวันสุดท้ายอีกด้วย